ตอนนี้นะครับเรามาที่สวนสละนะครับ
ของคุณพิชัยนะครับ
ของคุณพี่ชัยนะครับ ตอนนี้เราลง
ที่อยู่ในจังหวัดระนอง
ระยองครับระยอง
ระยอง ระยอง
นะครับลงอันนี้เป็นสละลอยแก้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเคลียร์เขามาฮีกันนะครับ
นี่คือคำสร้อยครับ เหมือนกับเชียงใหม่ก็ไปไหนมาเจ้านะครับ
คำซอยครับ ครับผมลำปางลำปางนะ
ไปไหนมานะ
นะอะไรประมาณ
แต่ถ้าเป็นระยองก็ไปไหนมา นี่นะครับลองชิมดูก่อนครับ
กินข้าวยังฮีเนี่ย
ไปไหนมา อร่อยจัง
อะไร
เป็นไงครูครับโอ้โห
ไม่พูดไม่จาครับ
ดูครับ ไม่พูดไม่จานะครับแต่อร่อยมาก
หวานหวานมากเลยครับไม่น่าเชื่อว่าน้ำตาลเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่อันนี้สดๆเลยครับสดๆครับ
สละนี่มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับตามที่พี่ไกด์เมื่อกี้เขาบอกนะครับ
ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ของสุมาลีครับ
แต่พันธุ์ที่อร่อยที่สุดหวาน
คือ
นะครับพันธุ์สุมาลีครับ
พันธุ์สุมาลีนะครับ
หน้าตาแบบนี้ครับเผื่อใครยังไม่รู้จักสละครับ
ครับผม ดูนะครับ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เรามาดูนะครับ
สละหน้าตาอย่างนี้แกะนะครับ
ครับผม
อันนี้สละอีนะครับนู่นสละอา
สาระไม่มีแล้วครับ
เดินชมสวนครับนี่ครับกล้องแพนมาครับนี่ครับจะเป็น
ครับ
สละพันธุ์สุมาลี ที่เขาเอาเชือกฟางมาห้อยนี่ก็คือ
ไม่ให้มันตก
ไม่ให้ตกรับน้ำหนักไว้นะครับคือลูกมันหนัก
ครับผม สุดยอดครับผม สายความรู้ก็มาเต็มครับ
สายความรู้ก็มีครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปแต่ตอนนี้
ถามว่าทำไม
ยังไม่พีคครับเราจะพีคตอนที่ไปสวนทุเรียนครับผม
ครับผมถามว่าทำไมรู้เรื่องเกี่ยวกับสวน
ทำไมรู้มากครับ
ดี เมื่อกี้ไกด์อธิบายบอก จำที่ไกด์มาบอก
เป็นไงไหมครับสละสดๆเลยนะครับ ครับแต่ยังไม่พีคถ้าพีคจะเป็นทุเรียนใช่ไหมครับ ทุเรียนเป็นไงบ้างครับ เหมือนโดนมนต์กฤษณกาลีใช่ไหมครับ
เออรู้ อะไรอ่ะเออรู้
หวานไหมครับ
ทำไมของเราส้ม
ครับผม ยอดเลยนะครับสดๆนะครับสละนี่เหมือนละกำนะครับแต่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะฮะโอเคครับ
เดี๋ยวค่อยถาม
ครับผม
มันส้ม
ครับผม
คลิปนี้มันจะมีที่มีแค่หน้าเขาลอยไปลอยมาเนี่ยมันน่าเบื่อ เรื่องเวลาเรามาที่สวนนะครับจะอยู่ใน
ครับ
โปรแกรมการทัวร์นะครับก็จะมีน้ำสลัดแช่เย็นนะครับ
ครับ ครับ
ใส่เป็นน้ำแข็งนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมครับนี่ดูตรงนี้ครับขออีกแก้วหนึ่งนะครับ
เชิญครับ
ครับผมตรงนี้อย่างนี้เลยครับ นี่นะครับสุดยอดเลยครับเป็นอภินันทนาการจากสวนนะครับ
Welcome drink ครับ
ครับเป็น welcome drink นะครับ
Welcome drink นะครับ
เรียกว่าสละร้อยแก้ว
เย็น
เนี่ยสละร้อยแก้ว
แก้ว พันอะไรนะครับอีกทีครับ
พันสุมาลีผสมเทวา
สุดยอดเลยครับ
พันสุมาลี
สายความรู้ก็มาเต็มนะครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไอ้เป็นว่าห้าม
นี่ครับลูกสละนี่มาจากต้นนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ที่เป็นหนามนี่คือก็ไม่เจ็บนะครับ พอเราจับลงไปอ่ะมันก็จะกรอบหมด ก็ไม่แทงมือเท่าไหร่ครับ แล้วแกะ ป๊าบ ครับ ข้างในนี่ก็สำหรับคนที่ไม่เคย รู้จักนะครับ เนี่ยข้างในหน้าตาครับ ผมก็ เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เคยกินสลัดสดนะครับอยากกินให้ดูแล้วกินแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยหวานเหมือนอันที่อยู่ในถ้วยครับ โอเคครับ